สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับผม ตอนนี้อยู่กับเกม Book of golden sands ครับผม เบาเสียงหน่อยเบาเสียงหน่อย โอเค เกมนี้มาดูตัวแพงกันก่อน เดี๋ยวผมอธิบายฟีเจอร์ข้างใน free spin แล้วกัน ผมจะซื้ออย่างเดียวนะ ผมไม่หมุนปั่นข้างนอกแน่นอน ตัวแพงเป็นตัวสีทองนี่เลย ลองมาเป็นพี่นกของเรา และผู้หญิงงูดอกบัวตามด้วยแมลงเต่าทอง สีเหลือสายลักถูกหมดเลย แต่เกมนี้เชื่อไหมผมอยากลุ้นให้สายลักถูกมากกว่านะ เพราะผมเคยได้สายลักแพงๆมาแล้วตอนหน้า free spin มาดูกันมันเป็นยังไง คือเราต้องลุ้นสายลักให้มันออกอะฮะ เนี่ย free spin มา3ตัวนะ สมุดแบบนี้เลย อันนี้ซื้อไม้500ครับผมเอาทุนมา 4,000 เนาะ เอามาดูข้างในกัน เราจะรู้สัญลักษณ์หนึ่งครับที่มันจะขยายให้เรา ได้ตัวแพงว่ะ เกมเป็นเกมอื่นผมอาจจะดีใจนะ แต่กับเกมนี้ผมรู้สึกไม่ค่อยดียังไงก็ไม่รู้เดี๋ยวเรามาดูกันจะออกไหม เราต้องรอลุ้นให้ตัวแพงออกอย่างน้อย3ช่องครับ แล้วเดี๋ยวมันจะเกิดฟีเจอร์ ถ้ามันเกิดฟีเจอร์เดี๋ยวผมจะอธิบายหลังจากนั้นเนาะ เนี่ยตัวแพงอย่างน้อย3ตัว ไม่ใช่ตัวแพงหรอก ก็คือตัวที่เราได้อย่างน้อย3ตัว มาไหมล่ะคุณผู้หญิงอะผู้หญิง3คนมาไหมบอกมา2เองว่ะ เฮ้ยนางสวยนางสวยมา2ไม้นี้น่าจะจบอย่างนี้แหละ ทุกครั้งที่ได้ตัวแพงผมมักจะเจออย่างนี้นะ ผมเลยอยากให้ได้ตัวถูกซะมากกว่า ตัวถูกมันแตกหนักได้เช่นกัน 2รอบผมข้ามเลยนะ ขออภัยขออภัย ไม้นี้แย่จริง ไปไม้ต่อไปเลยดีกว่า เนี่ยได้ตัวแพงมันควรจะดีใจใช่ไหมมันอาจจะได้ตัวแพงและแถวขยายแล้วจ่ายแม่งไม่ใช่ ตัวแพงไม่ออก ได้งู ผมเคยแตกกับงูนะระหว่างว่างูจะออกเหมือนกันงูก็เป็นหนึ่งในตัวที่มีราคาเหมือนกันโอเคงูมา อย่างนี้เลยท่านผู้ชมมันจะขยายแบบนี้นะมันเหมือนเกมทั่วๆไปที่ใส่ละขยายนี่แหละแต่มันไม่เหมือนตรงที่ ตรงนี้ครับทุกครั้งที่แถวมันขยายมันจะเก็บ stack ไว้นะและถ้าสังเกตนะมัน3ช่องใช่ไหมแล้วหลังจากนี้ถ้างูออกใน3ช่องนี้แม่งมาจริงว่ะซ้ำรอยเดิมเลยเห็นภาพชัดเลยจาก3จะกลายเป็น4เห็นไหม4คูณ4คูณ4เมื่อกี้80บาทมันคูณมาแล้วกลายเป็น192บาทแล้วหลังจากนี้ถ้าออกคือไม่ใช่4แล้วนะจะเป็น5แล้วเห็นไหมมันสะสมแต่3ช่องแรกยังไม่มีเลยนะ แปลกๆว่ะออกซ้ำแบบซ้ำช่องเดิมเลยเอางูมาไหม โอ้ขายช่องกลาง ออกหน่อยดิ ฟีเจอร์มันมีแค่นี้แหละถ้ามันไม่ออกคือมันไม่ได้เล่นเลยนะโอเคงูมา 3แถวนี้แทนนะก็โอเคนะหลังจากนี้เราจะได้ลุ้นแถวเพิ่มเติมไม่ต้องไปลุ้นแถวหลังอย่างเดียวให้แถวหน้ามาได้เล่นบ้างซื้อ500ครับผมได้มาแล้ว375บาทแต่ขาดทุนจากไม้เมื่อกี้ก็ยับอยู่นะต้องตามอีกเยอะเลยเพราะทุนมา 4,000 งูมาไหมงูมา2อีก3หมุน3หมุนก็ทำได้เลยมางู 2หมุนละ งูโอเคงูมา1งูมา2งูขาดตัวเดียวหมุนสุดท้ายมาไหมเพื่อน โอเคมา3แถวนี้ถือว่าแจ่มนะเพราะว่าข้างบนมันเป็น5คูณ5หมดเลยเท่าไหร่375บาทครับผมเน้นๆหน่อๆไปนี่ถ้ามา4แถวนี่หนักมากนะผมบอกให้ เจ็บจากไม้ที่แล้วอยู่มา 4,000 เดี๋ยวย้ำกันไปต่อเลย ไปเข้าไปข้างในมี free spin ให้ลุ้นด้วยนะแต่ผมไม่เคยได้แตกในเลย ได้เป็น โอ้โหตัวแพงแล้วว่ะแล้วเป็นรองตัวแพงด้วยนะถ้าจำไม่ผิด ใช่ด้วยเป็นพี่เขียวรองตัวแพงของเรามันจะมาไหมเนี่ย แต่คนมันจะแตกอะเนาะไป มาสอง มาไหมพี่เขียวเราทีงี้งูมาเพียบเลยนะ มีวายตัวคูณนะท่านผู้ชมเห็นไหมเชื่อผมเดี๋ยวไม่ได้ใช้หรอกไม่ได้มาใส่ใจมันเลย เนี่ยพอไปตัวแพงมันไม่มาเพราะว่าถ้ามันมามันเจ็บแน่ตัวแพงอ่ะ โหผู้หญิงมาสี่ มาหนึ่ง มาสอง สามหมุน แปลกเกมนี้แปลกครับตัวแพงชอบไม่มานี่ผู้หญิงมาบ่อยมาก มาสักทีนึงเหอะ ตัวรองแพงถ้างู81บาทอันนี้เท่าไหร่121บาทเฮ้ยแพงเอาเรื่องอยู่นะมาซ้ำอีกดอกหนึ่งคือรู้เรื่องเลยนะ มันเท่ากับงูตอนได้คูณ5เลยนะเนี่ย มันมาซ้ำดอกเดิมที่เดิมเลยว่ะ4คูณ4ว่ะตัวแพง288บาทดีใจทำไมวะเนี่ยยังตามทุนคืนไม่ได้เลยมาแต่ดีใจที่มันมาเพราะมันตัวแพงมันไม่ค่อยออกเว้ยมาหมุนสุดท้ายมา จบกันไปประมาณนี้ประมาณนี้พอตัวแพงออกแล้วจ่ายก็แพงเอาเรื่องเลยนะไปตามกันไปต่อ เดี๋ยวหลังจากนี้ถ้ายังไม่แตกผมก็คงอัดไม้ละพันได้ประมาณ3ไม้นี่แหละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปกันแบบซัดทีเดียวเลยให้ผู้ชมได้เห็นฟีเจอร์เกมและต่างๆนะตัดสินใจเลยว่าชอบไม่ชอบรูปแบบเกมมันประมาณนี้ความเสี่ยงประมาณนี้ เนี่ยส่วนตัวผมมาชอบตัวถูกนะมีความรู้สึกเฉยๆแหละว่ามันออกง่ายแต่ความจริงมันก็ จะออกไม่ออกเรื่องมันอะ บทมันจะแตกมันก็แตกอะเนาะ เอามาไหมล่ะ5หมุนหมดแล้วมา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 3ตัวครับ3ช่องแรกนะ ถ้ามา4คือดีมากจะจ่ายแพงมากๆเลย นี่เท่าไหร่33บาทแต่ไปต่อเลย เหลืออีก4หมุนนะ มา1มา2ไม่มา เหลืออีก4หมุนอีก4หมุนเท่านั้น มา1ไม่มา มา3ช่องมา3ช่องหลัง มา3ช่องหลังนะ เหลืออีก2หมุนครับผม เหลืออีก2หมุน มา1มา2แล้วโอ้โหไม่มาสักช่องหนึ่งคือมันพร้อมแล้วข้างบนพร้อมจะแตกให้แล้วนะ มา3ช่องหลังอีกแล้วแต่ตัวถูกข้อเสียของมันคือตามชื่อเลยฮะ มันจ่ายถูก แบบไม้ละพันดีกว่า ผมอัดไม้ละพันดีกว่า ไปไม้ละพัน อยากได้ free game ข้างในสักครั้งหนึ่งนะยังไม่เคยได้เลยเล่นมา ตัวแพงตัวถูกก็จัดมาเถอะขอให้มันแตกก็พอโอ้โหถูกสุดเลยป่ะเนี่ยชัดเจนถูกสุดเลย เจริญแล้ว มาบ่อยก็โอเคนะหมุนแรกมาชื่นใจหน่อย ตัวถูกก็ขอให้มาบ่อยๆแล้วกันสัก 5-6 ทบอ่ะเนาะ น่าจะแตกหนักได้ มา9หมุนที่เหลือ เฮ้ยเกือบมา2มา1ละ โอเคไม่มาไหม มา1มา2มา3ดิมา3โอเคมา3สะสมไปก่อนแล้วมาช่องเดิมด้วยนะแปลกว่ะช่องว่างๆนี้ไม่มานะมาช่องเดิม160 บาทซื้อพันนะครับไปดูกัน เหลือ5หมุนละ มาไหมมาไหมพี่เขียวเราไม่มาหมุนที่4มา2ช่องนี้ มาไหมมาไหมมาไหมโหมา2อีกแล้ว3ยังลุ้นยากเลยถ้า4นี่ก็ น่าจะเอาเรื่องนะ เหลืออีก2หมุนเองอะไหวปะวะ ไหวแหละ2หมุนเองอะ เขียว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 หมุนสุดท้าย เขียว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 โอ้โหขาด1ตัว ไปไม้1,500กันนะผู้ชม แล้วเหลือไม้1,200สุดท้ายแล้วกัน ได้ทอนไหมค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง โอเคตัวนี้ก็เป็นตัวที่แพงรองมาจากงูเนาะ โอ้ยหมุนแรกมาเลยว่ะ เท่าไหร่วะ3คูณ3ถ้าเทียบกับตัวถูก180ห่างกันเกือบร้อยๆอ่ะห่างเกือบ100 บาทอ่ะ ได้นะราคาได้อยู่หมุนแรกก็200แล้วมาไหมล่ะ มาไหมล่ะ โอ้โหขาดช่องหนึ่ง มันชอบไปลงที่เดิมนะเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว4แถวดิไม่4แถวแต่ไม่เป็นไรมันมาเติมช่องว่างที่เหลือให้เราแล้วหลังจากนี้จะลุ้นสนุกกว่าเดิมแล้วเพราะไม่มีช่องว่างแล้วและไม่จำเป็นต้องไปออกช่อง3หลังนี้แหละมาจัดมา จัดมาเลยเพื่อนอีก5หมุนเอง อีก5หมุนเอง โอ้โหผมเรียกว่าดอกบัวนะตัวนี้มันเหมือนดอกบัวดิ ไหนดอกบัวเราอะดอกบัวสวยงามมาก อยากได้4แถวว่าอยากได้ปกคลิปสวยๆ4แถวนะผู้ชม400 400แล้ว800แล้วน่าจะได้กำไรนะน่าจะนะ ถ้ามันจ่ายสักครั้งหนึ่งคือได้กำไรแล้วล่ะ เฮ้ยมันย้ำช่องเดิมย้ำๆเลยว่ะคูณ5ด้วยนะเท่าไหร่วะเนี่ย เฮีย800 800 1,600แล้ว ไม้นี้เท่าไหร่วะ1,500ป่ะใช่เบอร์15 1,500ถ้ามา3ช่องหลังอีกรู้เรื่องนะ2หมุนนะมาไหมล่ะ เฮ้ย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 โอ้โหหมุนสุดท้ายกดแม่งเลย ฮี3ช่องหลัง มีไม้1,800ไหม มีอ่ะ2,000สุดท้ายไปสุดท้ายเลย ได้จัดหนักจัดเต็มดูฟีเจอร์ไปครบเลยนะแล้วท่านผู้ชมไปประกอบการตัดสินใจเอาเองว่าชอบไม่ชอบครับเกมนี้ผมมารีวิวเฉย อันนี้ตัวเดิมก็โอเคนะตัวนี้ก็มีราคาอยู่นะก็โอเคเฮ้ยหมุนแรกมาเลยว่ะ เฮ้ยหมุนแรกเปิดมาดีนะเหมือนอันที่แล้วเลยขอได้กำไรมาที่แล้วแล้วกัน243 บาทไม้นี้ 2,000 บาทนะครับไม้นี้ราคา 2,000 นะมาดูกัน บัวดอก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 บัว มาเลยโอ้โหขาดหนึ่ง ดอกบัวดอกบัวดอกบัวไม่มาว่ะ ดอกบัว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 มาอีกเดี๋ยว เนี่ยคูณ3ติดตลกไปงั้นแหละไม่มีหรอก โอเคเห็นทรงไม้นี้แล้วล่ะ ไม้ 2,000 เราเปิดมาสวยนะ2,000 ทอน300เนี่ยชอบมาแต่ช่องเดิมๆย้ำแต่ช่องเดิมแปลกๆว่าเองอ่ะ500ซื้อ 2,000 ก็ได้ขาดทุน 1,000 นะ มา โอ้โหอีกตัวหนึ่งก็ไม่ได้ถ้าได้ย้ำแถวนี้หน่อย เหมือนผมจะซื้อได้สักไม้หนึ่งนะมาสุดท้ายน่าสุดท้ายละเงินไม่เหลือละ หวังว่าจะเจอไม้ที่แตกหนักสักไม้นะครับ โอ้โหเจริญแล้ว ตัวแพงสุด ตัวแพงสุด มันมีไหมวะ มันจะออกให้ไหมวะ ผมไม่เคยเห็นตัวแพงสุดมันมาเยอะขนาดนั้นเลยนะ เอาจริงดิ อยากเห็นว่าตัวแพงสุด3ช่องมันจ่ายเท่าไหร่วะ ฮะ นี่ไงมาแล้ว400เองเหรอ นี่พูดเองเพราะว่าอะไรรอบหมุนจะหมดแล้ว มันมาไหมล่ะ โอ้โหดวงดีด้วยนะจะว่าดวงดีไหมวะได้ตัวแพงสุดด้วยมาไหมมาไหมเฮ้ยมา เฮ้ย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 หรือไม้นี้เป็นไม้ที่เราตามหาวะ700แล้ว ขาดทุนอีกประมาณนิดๆนะจะตามได้แล้วแต่ก็อยากได้กำไรไงไม่ได้อยากได้ทุนมาอีกไหมล่ะ มาดิมาดิหูมา2เชี่ยตื่นเต้นวันรอบหมุนก็จะหมด มาดิมา1มา2มา3อะไรไปย้ำแถวนี้ด้วยนะ ใช้ได้ใช้ได้ คูณ60 900หมุนสุดท้ายผมอยากหลับตาดูเลยว่ะถ้ามันมาสวยนะ ถ้าหมุนสุดท้ายมันมาสวยนะเนี่ยช่องบนเนี่ยสแต็กเยอะมาก ฮึบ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  โอเคประมาณนี้ประมาณนี้ซื้อไป 1,600 ได้กลับมาผมไปปั่นเกมอื่นต่อแล้วกันผมยอมให้มันแล้วได้ตัวสุดท้ายแล้วก็เห็นฟีเจอร์ค่อนข้างครบไปแล้วสำหรับเกมนี้เนาะเหลืออย่างเดียวคือรอบหมุนข้างในที่ผมเห็นแล้วไม่เคยได้สักทีโห6ตัว 8,000 แพงชิบหายแพงกว่าตัวแพงอีก โอเคครับท่านผู้ชมไว้เจอคลิปหน้าเกมนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ส่วนเรื่องความชอบนี่ เดี๋ยววันหลังมาจัดให้แล้วกันผมนานๆเดี๋ยวแวะมาทีแล้วกันเดี๋ยวผมหาไม้แตกหนักให้ดูเพราะผมเคยแตกหนักมาแล้วตอนที่ไม่ได้อัด ไว้เจอกันคลิปหน้าผมขอบคุณที่รับชมจนจบนะของเกมเข้ามาได้ใต้คอมเมนต์ได้เลยสวัสดีครับบ๊ายบาย